ยิมครับ ถือว่าเป็นคู่บุญของช่องเจ็ดสีมาหลายปีครับ ปีนี้อายุ34แล้วครับ แต่ว่า34ยังแจ๋วครับ นฤนาถเชงซิมเอลยิมนักมวยจากนากลางหนองบัวลำพู ครั้งหลังก็แพ้กิ่งซางมาโนประวิตรไปครับ ในขณะที่น้ำเงินครับนักมวยจากปรางกู่ศรีสะเกษ มณีแดงเกียรติประภัสครับปีนี้อายุ23ครับ คู่นี้ห่างกันไม่มากไม่มายครับแค่11ปี
นฤนาถเป็นมวยถนัดตั้งรับอยู่แล้วนะครับ
ก็ต้อง
ดูเลยครับว่าหมัดซ้าย ของ นี่นะครับ ของนฤนาถนั้น เป็นมวยไม่ชอบหมัดครับแต่ว่าตัวเองใช้หมัดได้ดีนะครับ
แล้วคู่นี้ครับมาชิงจังหวะ มาเล่นจังหวะอย่างนี้ครับนฤนาถนั้นค่อนข้างชอบ โอ้โหเนี่ยครับ
นี่เอาอีกครับที่เดิมอีกแล้วครับ ขาหน้านะครับพับใน
เอาตอนนี้ขาซ้ายของมณีแดงครับเป็นอย่างไรครับ ในอดีตนั้นเคยครับเคยโดนเจาะยางซะจนกระทั่งยางแฟบไปแล้วครับ ครับวันนี้รู้จุดอ่อนครับนฤนาถนี่ครับตานั้นจ้องแล้วครับขาซ้ายของมณีแดง
ในขณะที่มณีแดงก็จ้องไปที่ขาขวาของนฤนาถนะครับ ขวาได้ก่อนครับ ซ้ายหลุด ซ้ายถึง ถีบหงายท้องไปเลยครับ
โอ้โหลูกเนครับ มอนยันหลักครับนฤนาถเจอซะแล้วครับวันนี้
นี่ครับ อ้าว คนละขาเดี๋ยวได้เห็นแล้วครับ
ต้องดูครับว่ายางใครครับจะเสริมใหญ่เหล็กอ้าวครับแข้งซ้ายหลุดยิงหมัดซ้ายหมัดโอ้โห
โอ้ เกือบไปแล้วครับ แทงเห็นเลยครับนฤนาถเอาแล้วครับ
แต่ว่าน้ำเงินครับวันนี้ทุกอย่างนั้นถึงทัน อยู่ที่ว่าจังหวะและโอกาสครับจะเป็นของใคร แม่กระแทกซ้ายครับดูครับ ยับได้แม่นครับ ครับขวาคืนดูครับหาจังหวะครับแม่ไม่ได้ ไม่รีบออกครับ
ไฟที่นี่ครับความเร็วมาแล้วครับ ไฟที่โชว์ไว้ติดตาแฟนก็คือไฟที่ชนะอินทรีขาวนะครับมณีแดง
แต่ว่าลูกยับซ้ายของมณีแดงครับออกได้แม่นได้เร็วครับ เป็นลูกที่ถือว่าอ้าวครับเตะซ้ายยังไม่โดน ครับได้คืนครับตอนนี้นฤนาถ โอ้โหมอนยันหลักครับ ยกที่แล้วโดนครับยกนี้ได้คืน
นรนาถนั้นดูเหมือนว่าเตรียมหมัดแล้วนะครับ เอามีเหมือนกันครับมณีแดง ชิงใช้ก่อนแล้วครับ นายไม่เอาครับ เลือกจังหวะมาต้องหมัดเอาแล้วครับ คิดแบบเดียวกันแล้วครับ ต่อยแล้วครับนรนาถ มาแล้วหมัด โอ้โห พับในพับในต้นขา เอา โอ้โห เอาแล้วครับนรนาถนั้นย้ำไปที่ขาหน้า ได้เสียแล้วครับเที่ยวนี้ โอ้โหต่อยลิ้นต่อยหน้าโอ้โหเจอแข้งครับกระเด็นเลย นรนาถเดินแล้วครับ จากตั้งรับมาเปลี่ยนเป็นเดิน
แล้วนี่ครับเตะสลับขาครับ เสียบไม่ได้ครับ จังหวะนี้โดนครับ 1-2 แม่
เอา
โอ้แตกแล้วครับนฤนาถ
โอ้ได้เลือดครับ
โอ้โห ตอนนี้ครับ มณีแดงครับเห็นเลือดได้ใจครับเดิน เสียบ
ดูเหมือนว่าบริเวณหน้าผากครับทางด้านคิ้วขวา เดี๋ยวกล้องคงไปครับ โดนหมัดหรือโดนอะไรแตกครับ อ้าว โอ้
มาครับมณีแดงเตะเพลินครับเจอสวน เอาครับแข้งซ้าย
เลือดจะเข้าตา
โดนอีกแล้วครับถีบ
เลือดเข้าตาแน่นอนแล้วครับอย่างนี้เพราะว่าบาดแผลนั้นอยู่บริเวณหน้าผาก จึงไปทางขวา ทำให้การมองนั้นลำบากครับ เอาแล้วครับซ้ายแก้แล้ว หมัด แรกอ้าวสากลมาแล้ว
โอ้โหหมัดคนละหมัดครับใครดีใครอยู่ครับขวาซ้ายโดนมาซ้ายครับหมัดขวาอีกหมัด โอ้โหจิงหมัดขวาสวน 1 2 3เอาครับไม่ลงครับสับศอกขวา
เอา
ลงไม่ลงครับตอนนี้แล้วนี่นะดันสับยิงซ้ายขวาอีกหมัด โอ้โหใครดีใครอยู่แล้วครับตอนนี้ขวาไม่โดนครับสับ
เรียกว่าสวมใจสิงใส่กันแล้วครับ เนี่ยครับผมบอกว่ายกนี้ครับหมัดกับศอกจะได้เห็น โอ้โหเอาแล้วครับ อ้าวใครอยู่ใครไปครับโอ้โห50-50ครับ50-50โอ้โห
ตรงบริเวณหน้าผากอ้าวครับแข้งซ้ายซ้ายครับ โอ้โหขวาครับมาซ้ายอีกทีครับ
มาดูครับ มวยต่างยุค ห่างวัยกันพอสมควรแต่ว่าต่อยกันได้อย่างนี้ครับ โอ้โหแลกแข้ง ก้านคอไม่ถึงโอ้โห เอาเลยครับถูกเดือดแน่นอนครับอย่างนี้
โอ้โหแล้วดูครับ อาวุธนั้นมีทุกอย่างเสียบเข่าซ้ายซ้ายครับสองดอกยิงหมัดเจอแข้งขวา ซ้ายอีกที
ความเก๋าของนรนาถนั่นแหละครับ แต่ว่าความสดของมณีแดง จุดขายคนละอย่าง ยังแลกกันอยู่ครับเอาสิ
โอ้โหโดนต่อโดนทีต่อทีครับ แม่ท้าดวลเลยครับมณีแดง
โอ้โดนหมัด โดนหมัดไม่ค่อยดีเลยครับนฤนาถ เอาโดนฮุกขวาหล่นไปเลยครับนี่ครับ
โอ้โหรออยู่แล้วครับ
เรียบร้อยเลยครับ จบไม่จบครับ7 8ไหวไหมโอ้อันตรายครับมณีแดง เจอฮุกโดนอัปคัต ดูครับ เดนาดงัดไม้ตายที่เคยใช้ได้ผลมาแล้วนั่นก็คือฮุกขวากับ ยุ่งแล้วครับ เมาแล้วครับแต่มณีแดง ไม่ไหวครับสุดท้ายไม่ไหว
โอ้โห
อันตรายครับ ขืนปล่อยนี่อันตรายเลยครับ
แล้วนี่ครับมวยไทยครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ แล้วก็ดูครับนฤนาถ
เรียกว่า ละเลงเลือดเลยครับ โอ้โห
โอ้โหเตียนอยู่เตียนไปครับแล้วก็กลับมาครับ
อย่างที่ผมได้เรียนนะครับก่อนจะขึ้นยกสี่